เออ <coughs> นี่ คุณใส่รองเท้าเบอร์อะไร ผมให้คุณ พรุ่งนี้ใส่มาด้วยนะผมชอบ สวัสดีครับท่านประธาน
คุณผู้จัดการเดือนนี้ ยอดน้อยมากเลยนะ เดี๋ยวตามฉันไปที่ห้องด้วย
ได้ครับ
เดี๋ยวนะนี่มันสมควรแล้วเหรอวะ
แล้วจะให้ทำยังไงวะ
เฮ้ยนี่มันออกแนวหื่นกามแล้วนะเว้ยฉันว่าแกออกจากงานนี้เหอะ
ไม่อ่ะก็เขาเห็นฉันสวยไงแล้วอีกอย่างนะกว่าฉันจะได้งานเนี้ยเลือดตาแทบกระเด็น
นี่เธอ
แล้วฉันก็จะใส่คู่เนี้ยไปทำงานวันพรุ่งนี้ด้วยอุ๊ยต้องไม่หากระโปรงตัวสั้นๆเล็กๆแหละ ตัวไหนดี ผู้จัดการคะ
โอ้โห วันนี้คุณสวยมากเลยนะครับ งั้นคืนนี้คุณไปดื่มกับผมนะครับ ผมจะพาคุณไปร้านที่ดีที่สุดเลย
ไม่ต้องห่วงค่ะผู้จัดการ
กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าว
นี่นิวโทรศัพท์แกดังนานแล้วนะ
อ๋อฉันเห็นแล้วอ่ะ
แล้วทำไมแกไม่รับวะฉันรำคาญ
ขอโทษค่ะไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้
ทำไมไม่รับสายวะ
นี่คุณโทรหาใครอะคะไหนคุณบอกคุณจะออกไปข้างนอกไง
น่าจะไม่ได้ออกไปแล้วล่ะ
คุณ ฉันได้ยินพนักงานบริษัทเขาเมากันว่าคุณไปหลีพนักงานที่ชื่อนิวเหรอ
คุณ พนักงานพวกนั้นน่ะมันมีปากมันก็พูดไปคุณจะไปเชื่อเขาทำไม อะไร อ่ะก็ได้ ผมจะหักเงินเดือนพนักงานใหม่ 50%
เดี๋ยวก่อนนะครับที่ผ่านมานิวเขาก็ทำผลงานดีทำไมต้องโดนหักด้วยครับ
ใช่ครับผมเห็นเขาทำผลงานดีนะครับ
ทุกคนคะฉันขอพูดอะไรหน่อยนะคะ
คุณมีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ นี่แกคิดจะทำอะไรอ่ะ
ผมคิดถึงคุณนะใส่ชุดสวยๆมาที่โรงแรมหน่อยดึกแค่ไหนผมก็จะรอ
ไอ้แก่นี่มันคุกคามจัดเลยนี่หว่า
นี่พวกมึงพูดให้ดีๆนะถ้าไม่อยากโดนไล่ออก
คนที่จะต้องออกไปคือแกไอ้กบ
ท่านประธานผมไม่ได้ทำอะไรจริงๆนะ
ไม่ต้องพูดแล้ว แกออกไปจากบริษัทฉันก่อนที่จะเอารปภมาลากแกออกไป
ออกก็ได้เว้ย
ขอบคุณเธอมากนะที่เอาเรื่องนี้มาพูดในที่ประชุม
ไม่เป็นไรค่ะบริษัทเราอะไม่ควรมีใครได้ตำแหน่งจากการเอาเต้าไต่ค่ะแล้วผู้จัดการเอาอะไรแลกกับท่านประธานหรอคะ